โอเค ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่ผมได้ติดอีกแล้วนะครับผมก็ <laughs> รู้สึกเพลียรู้สึกแบบ <laughs> เหนื่อยใจกับตัวเองจริงโอ้ยเนาะก็นะครับ <laughs> โอเคช่างมันนะโอ้โทษโทษโอเคก็มันอยู่กับเกม VIVI นะประจำเดือน3ปี2564หรือ2021นะครับผมโอเคก็เรามาดูภายในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเนื้อหาของเดือนนี้นะค่อนข้างที่จะเล่นลำบากและยากพอสมควรเนื่องจากว่าโอ้โหจะสร้างยากไปไหน และประเด็นคือคนที่ชอบเล่นโหมดยากเลยนะไม่ชอบเล่นอะไรมันง่ายๆ แถมเราใช้พลังไม่ได้เลยพลังตัวคิวอะ ตีมันจะใช้ได้ใช่ไหม แต่นี่คือมันใช้ไม่ได้ เขาเรียกว่าออเดอร์ อัน ไอตัวหุ่นเนี่ยจริงๆผมว่ามันน่าจะเป็น monster นะผมว่าให้ผมเดาอ่ะ มันต้องเป็น monster แน่นอน ให้ผมเดามันน่าจะเป็น monster ในเชิงแบบว่าตัวใหญ่ยักษ์แล้วก็แบบ เคลื่อนที่ได้ประมาณนี้นะครับผม วิ่ง ผมไม่อยากใช้พลังความเพื่อเขานะอยากจะเก็บพลังไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะเจออะไรที่มันยากกว่านี้ซึ่งผมก็เล่นไม่ผ่านสักทีไม่เชิงไม่ผ่านหรอกขี้เกียจ อ๋อมันไม่ได้มาใกล้ชิดมากนะ โอเค easy ครับ ถือว่าง่ายมาก อันนี้ให้ยิงสีแดง โอ้ยเดี๋ยว โอเคระเบิด จะเป็น monster แล้ววะเนี่ยปล่อยแสงได้เนี่ย ไม่รู้ว่าถ้าเกมแบบสร้างเป็นเวอร์ชันเต็มเนี่ยจะเจอ monster อะไรบ้างไม่แน่ใจ ปล่อยให้มา ปั๊บ ตายง่ายเกินหมดนี้ ถือว่าผ่านง่ายมาก นี่คือโหมดยากนะ จบแล้วมั้ง แต่ทั้งหมดนี้มันน่าจะเป็นปืนอะไม่น่าใช้เวทมนต์ หลบ แบบดิจิตอลมากผมเนี่ย โอ้โหเล่นผ่านนะโหมดยากแล้วตอนที่เล่นฝึกตอนแรกก็ไม่ผ่าน <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าสมมติเราเล่นไม่ผ่านแล้วสิ่งที่เราจะเจอนะก็ไม่ใช่อะไรมากนะ ก็จะเป็นไอฉากเหมือนแบบคนมานะ จะทำชำเราก็ประมาณนี้นะผมก็ถ้าจะสนใจก็สามารถสนับสนุน เกมได้ ทางเว็บไซต์โดยตรงนะครับชื่อเว็บไซต์ผมก็ลืมแล้วว่าอะไรนะสีอะไรสักอย่างนี่แหละโอเคไอ้ก็หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับยังไงก็ วันนี้ก็ see you again ครับทุกท่านแล้วทุกคนครับจบๆอีกแล้ว <laughs> จะเป็น